อันนี้เป็นปุ๋ยจากใบไม้ที่เราหมักเอาไว้นะคะ ประมาณสองเดือนใช่ไหม
สองเดือน
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมค่ะ ปีนี้อากาศร้อนเร็วมากเลย ร้อนร้อนจัดค่ะ ก็ อืม ปลูกพืชผักอะไรก็ไม่ไม่ขึ้นนะคะ แต่แต่ช่วงนี้เราได้ เอ่อมะมะละกอมา สามต้น จะมีมะละกอพันธุ์แขกดำกับมะละกอพันธุ์เตี้ยอะไรนะ ชุมแพเหรอ ชุมแพหรือชุมพร
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
ฮะ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์มา
อ๋อ เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ก็ได้มาสามต้นนะคะ ก็จะปลูกค่ะ ปลูกหน้าแล้งเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกมะละกอหน้าแล้งนะว่าเป็นยังไง เอ๊ะพี่ตรงนี้หน้าฝนนี่มันน้ำมันละมันท่วมขังป่ะ
เราจะพูนขึ้น
พูนขึ้นใช่ไหม
ไม่ให้ขัง
อืม
ถ้าขังรากจะเน่า
อืม เพราะที่ตรงนี้เอ่อมันจะเป็นที่ต่ำนิดนึง เวลาหน้าฝนมาเนี่ยน้ำมันจะขัง ทีนี้เวลาที่เราจะปลูกมะละกอเนี่ยนะ เราก็ต้องขุดหลุมให้ใหญ่หน่อยนึง แล้วก็พูนดินขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำขัง ไม่งั้นมะละกอรากก็จะเน่าค่ะ ขุดดินแล้วก็ใส่น้ำก้นหลุม ใส่เยอะๆนะคะ ให้มันชุ่มชื้น นี่คือต้นต้นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ที่ได้มาเมื่อวานนี้ มันจะมีพันธุ์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์อยู่ สองต้น และอันนั้นเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ย เดี๋ยวก็จะปลูกนะคะ
ไอ้ข้างบนเพิ่งเอามาใส่ใหม่
อืม
เพื่อเก็บความชื้นข้างล่าง อันนี้สองเดือนแค่นั้นเองเนี่ยย่อยหมดเลย
อันนี้คือปุ๋ยใบไม้ที่เราหมักเอาไว้นะคะ ประมาณสองเดือน
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูเดี๋ยวสองเดือนแล้วเนี่ยเนี่ย มันมี
เดี๋ยวดูข้างในนะ มันย่อยแล้วนะครับ
ย่อย
เนี่ย
มี สิ่งมีชีวิตเต็มไปหมดเลยนิเวศวิทยาดีมาก
อืม
อันนี้เราก็จะไปใส่ หลุมเอ่อปลูกมะละกอ
จะไปใส่ก้นหลุมปลูกมะละกอนะคะ ข้างข้างบนนั่นยังไม่ได้ย่อยสลาย เพราะว่าดิฉันเพิ่งจะเอาใส่เมื่อวานนี้เอง คือจะเติมเรื่อยๆนะคะ ได้ใบไม้แห้งมาก็มาเติมข้างบนแล้วข้างล่างก็ แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยลดฉีดไปนะคะ ส่วนข้างในเนี่ยมันย่อยสลายแล้วนะคะ สุดยอดเลยนี่ดินดีเลยนะคะ เป็นดินดินที่เราหมักจากใบไม้ค่ะ นะคะเนี่ยข้างในอ่ะ โอ้อย่างนี้เนี่ยปลูกผักอะไรก็งาม ถ้าใช้ใช้ปุ๋ยที่เราหมักแบบนี้นะคะ มันจะมีหนอนในนั้นนะ อะไรนะ ไอ้หนอนด้วงอะอะไรอะ อ๋อ ไอ้ไอ้หนอนพวกนี้เนี่ย เอ่อ มันจะเป็นหนอนที่มากับ กับมูลวัวนะคะ
อันนี้เราใส่มูลแพะ
อ๋อมูลแพะ
มากินมากินมันก็จะมาไข่มากิน
อ๋อ ดูสิเนี่ยมันย่อยสลายแล้ว สุดยอดเลยค่ะ เห็นผลนะคะ อันนี้ไม่เป็นเป็นปุ๋ยที่เราไม่ต้องซื้อ
กระสอบหนึ่งก็สามสิบบาทแล้วเนี่ย
อืม
แรงจัดเห็นไหมใส่น้ำไปนิดเดียว
อืม
หมดเลย
เราก็จะเอา เอ่อ ปุ๋ยจากใบไม้ที่เราหมักเอาไว้เนี่ยนะคะ เอาใส่รองก้น พี่ต้องเอาไอ้ไอ้เอาด้วงออกนะ มันจะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กินหรอกลากเลื่อน
ไอ้ด้วงไอ้เนี้ยที่มันกินมะพร้าวใช่ไหม
อ่าดวงอะไรไม่รู้หรอก
แล้วละละรากมะละกอมันไม่กัดเหรอ
ไม่กินหรอกไม่เป็นไร
อืม เขาบอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นเป็นมะมะละกอ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นะคะ ที่เราได้มาเมื่อวานนี้ วันนี้ก็จะลองปลูก ปลูกต้นหนึ่งก็เหนื่อยนะ มันต้องใช้แรงในการขุดหลุมค่ะ ไอ้ดำเป็นอะไร ฮะ ปลูกแบบนี้รับรองมะละกองามแน่นอนค่ะ
คำลงมันจะได้ไม่แตกดึง
อืม
จับก้นถุงดึง ประคองตรงนี้ไว้ ค่อยๆดึง เนื่องจากว่า ถ้าฝนมันน้ำขังเนี่ย มันจะมีปัญหาเราก็จะ คูนดินขึ้นให้มันเสมอกับตรงนี้ เสมอกับ
เอาไม่ไม่ต้องเอาต้นลงลึกใช่ไหม
ลึก ใช่แต่ว่าเราพรวนดินข้างล่างให้รากมันลงไปข้างล่าง
อ๋อ อันนี้เท่ากับวางไว้เสมอแต่ขุดหลุมให้ให้ให้ดินมันร่วนน่ะ เพื่อที่ว่า
รากไม่ได้แตก
เอ่อ รากมันจะได้เดินลงได้ง่าย
แล้วก็จะแผ่มาข้างๆเนี่ย
เออ
เดี๋ยวต่อไปถ้ามันถึงขนาดนี้เราก็พรวนดินรอบๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบๆอันนี้ยัง
ทีนี้
อีกสองเดือน สองเดือนทำอีกทีหนึ่ง
อืม ทีนี้เราก็จะใช้ดินน่ะกบลงไปที่โคนต้นนะคะ ถ้าถ้าช่วงหน้าฝนนี่ท่านถ้าน้ำ อ่าฝนเยอะเราก็เอาดินมากบพูนเพื่อไม่ให้ในไม่ให้น้ำขังค่ะ น้ำมันก็ขังไม่มากหรอกตรงเนี้ย
แต่ว่ารากจะเน่า
เพราะ แต่รากมันจะเน่า
ถ้าขังนานนั้นรากเน่า
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สูงนะเขาถึงเรียก โคกค่ะ บ้านที่ดิฉันอยู่เนี่ย
แต่แต่แต่เราถมตรงนี้มันเป็นแอ่ง
อืมแต่ตรง
มันก็จะมีปัญหากับรากมะละกอ
ใช่ เวลาเวลาที่อ่าเอาดินมาถมเพื่อปลูกบ้านเนี่ย ปรับที่ไม่เสมอ มันก็เลยจะเป็นแอ่งนิดนึง ปลูกมะละกอค่ะ ปลูกได้แล้วหนึ่งต้น
รดน้ำให้ชุ่ม
อืม ปลูกเสร็จก็ต้องปลูกพืชต้องรดน้ำทุกครั้งนะคะ หลังปลูก
ที่บ้านจะเน้นอินทรีย์เป็นหลัก
อืม
เอาแค่มูลสัตว์ ปุ๋ยหมัก ใบไม้ก็เหลือเฟือละ
ค่ะ
เนี่ยสวยงามทุกต้นแหละ
ทุกต้น อ่า ที่เห็นเหมือนแห้งแล้งนี่ไม่ใช่นะคะ เป็นใบไม้ค่ะ ใบไม้ฟางเราก็เอามากบนะคะ เอามากบแถวโคนต้น
พรมดินให้มันชื้น
อ่า คลุมดินให้พื้นดินชื้น
แล้วมันย่อยสลายเป็นปุ๋ยอีกต่างหาก โอเคสำเร็จไปหนึ่งต้นอันนี้เก็บไว้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกอีกทีนึง
ปลูกวันละต้นค่ะ
วันนี้ทำงานหลายอย่างแล้ว
อืม เหนื่อยนักก็พัก เราไม่ต้องทุ่มแรงให้หมดในวันเดียวนะคะ เพราะว่ามันมันจะเพลียค่ะ ดูอ่ะดูต้นไม้รอบๆต้นมะละกอก็แล้วกัน อันนั้นเป็นต้นไอ้ต้นไอ้นี่ลูกๆเปรี้ยวๆเขาเรียกอะไรนะ อ๋อเสาวรสค่ะ อันนี้เป็นต้นเสาวรสนะ ขึ้นนะเขียวเลย เสาวรส ตะไคร้ แล้วก็มะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือแล้วก็ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ต้น อันนี้เป็นต้นส้ม ส้มสายน้ำผึ้งค่ะ เนี่ย อันนี้ดิฉันเพาะเมล็ดเองนะ เนี่ย เพาะเพาะเป็นหลายต้นเลย แต่ว่ามันเยอะเกินเราก็ไม่อยากปลูกเยอะ เอาแค่ไว้แค่ต้นสองต้นพอ อันนู้นก็เป็นใบแมงลัก อันนี้ก็เป็นพริกค่ะ พริกนี่ต้นนี้สูงนะ สูงจะเท่าความสูงของดิฉันแหละ นี่พริก รอบๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ